สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพนมาชวนกินปลาเผานะคะ
ทำสองสูตรนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มหอยซิ่นกับน้ำมะขามค่ะ แต่พวกเพนจะปรุงสำเร็จไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะขาดไม่ได้ค่ะบ้านนี้ แล้วก็เพนจะผสมตัวนี้ไปค่ะ เพนจะผสมเต้าเจี้ยวไปด้วยค่ะ เอาหน่อยนึงนะคะ เอาแค่ครึ่งช้อนโต๊ะ ให้มันเป็นกลิ่นแฝงๆนะคะ จะอร่อย ใส่ถั่วป่นนะคะ คนให้เข้าๆกัน แค่นี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมเอ่ย ส่วนน้ำจิ้มที่สองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพนจะใส่ อันนี้คือหนึ่งหัวนะคะ ทั้งหมดที่เพนใช้ แต่เพนจะใส่ไปในปลาสองกลีบค่ะ แล้วเพนก็ใส่ไปโลด นี่แบบนี้เลย ชอบหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายชอบหลาย ชอบหลายชอบหลาย อยากแซ่บก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็เพนก็จะ หั่นนี้ไปหน่อยนึง แทนรากผักชีค่ะ จะโขลกเลยนะคะทุกคน อ่องตองเลยค่ะ ใช้เวลาหน่อย <laughs> พริกเยอะ โอเคและเอาแค่นี้พอค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเพนก็จะปรุง อันนี้ผงนัวเพนใส่ ครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ส่วนน้ำตาลเพนจะใส่แค่นี้พอค่ะ มะนาวเพนจะใส่ลูกหนึ่งค่ะ เพนชอบเปรี้ยวๆ เพนจะใส่น้ำมะนาวไป 1 ช้อนนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาค่ะทุกคน แล้วก็เพนจะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วก็เพนใส่น้ำต้มสุกนะคะ หอมมากเลยทุกคน เดี๋ยวเทสสิ น่าอร่อยไหม